อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อปวีระพลนะฮะในช่อง SportGuide นะครับเมื่อวานพูดถึง Der Klassiker ของ เอ่อเมืองไทยนะฮะระหว่างเมืองทองกับชลบุรีไปแล้วสุดท้ายจบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็เป็นเกมที่สนุกมากใครยังไม่ได้ดู เป็น special เป็น Exclusive Interview ที่ผมได้คุยกับโค้ชสะสม คบประเสริฐก่อนเกมนะฮะลองไปชมได้ในคลิป ย้อนหลังนะครับในเมื่อวานนี้ได้เลยนะครับที่ผมได้คุยกับพี่เตี้ยสะสม คบประเสริฐก่อนเกมที่ชลบุรีจะเสมอกับทางเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะลองติดตามชมมาได้ส่วนค่ำคืนนี้ครับตีสามตรงครับเรามีนัดกันก็คือปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับลงสนามเจอกับ แอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดนะฮะเจอราร์ดคุมทีมเจอแมนยูโอ้โหนี่เราแก่แล้วนะฮะเนี่ย เราเห็นสตีวีจีเนี่ยโลดแล่นใส่สตั๊ดใส่สนับแข้งเพื่อบู๊กับลูกทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาเป็นเวลานานตอนที่เราได้เห็นแลมพาร์ดเจอราร์ดโอเลกุน่าโซชามิเกลอาร์เตต้าเป็นโค้ชแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณทันคุณดูฟุตบอลมานานมากนะผมดูฟุตบอลตั้งแต่ เอ่อพันเก้าร้อยพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะครับ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ห้าขวบตอนนี้ โอ้โหเกือบสามสิบปีแล้วนี่หว่าเราดูบอลมายี่สิบเก้าปีแล้ว <laughs> แก่ละ <laughs> พูดทำไมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามได้เลยครับแมนยูนะฮะของราฟฟังนี้มีข่าว exclusive มาฝากกันด้วยว่า เขามีโอกาสได้คุยกับโค้ชคนคนหนึ่งแล้วจะเป็นใครติดตามได้ทั้งหมดในวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงเรื่องของ Exclusive นะครับก็คือทางฝั่งของ แมนยูไนเต็ด เนี่ยมีกระแสข่าวมาสองวันเต็มนะครับว่าพวกเขากำลังเข้าไปคุยเจรจาเบื้องต้นกับปารีสแซงต์แชร์แมงเรื่องของมาริซิโอ โปเชติโนเพราะถ้าเรานับเวลาแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดแล้วนะครับกับการที่โปเชติโนเนี่ย เอ่อแล้วก็ปีศาจแดงที่มองว่าจะได้กุนซือใหม่หลังจากสัญญากับรังนิกจะหมดในมิถุนายนเนี่ย นี่กลางเดือนมกราคมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหลือเดือนกุมภามีนาคม นะครับทางฝั่งของเมษายนแล้วก็พฤษภาคมมันแป๊บเดียวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนล่วงหน้า นั่นคือเหตุผลที่ทางฝั่งของปีศาจแดงเนี่ยพยายามที่จะไปคุยกับโปเชติโน่แล้วนะครับสองวันนี้เลอปาริเซียงเล่นหนักมากเรื่องนี้ นะครับเพราะว่ารังนิกเองเนี่ยมันก็มีสื่อมวลชนมองว่าเขาก็คาดไม่ถึงว่าแมนยูไนเต็ดมันจะคุมยากแบบนี้นะมันก็เข้ามาปุ๊บจัดระบบหน่อยเอ้ยบุกให้มันน้อยๆหน่อยเล่นเกมรับให้มันดีหน่อยไม่ต้องคิดแต่เรื่องบุกเกินไปเพราะโอเล่ spoil เด็กไปเยอะ ไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าเด็กมันอีโก้เยอะนะครับเขาก็บอกว่ารังนิกเจอบททดสอบที่มันนอกสนามค่อนข้างมาก ก็ต้องไปดึงไมค์ฟีแลนกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมมาได้นะครับในค่ำคืนตีสามตรงนะครับ เจอราด เขาก็เริ่มเจอปัญหาเหมือนกันหลังจากที่มาถึงเฮ้ยโอ้โหใส่ความดุดันให้กับแอสตันวิลล่าวิ่งกันกระหน่ำแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโดนจับทางได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ฮะกุนซือนี่มันต้องแบบ เปลี่ยนแปลงเร็วๆว่าอย่างมาร์เซโลเบซ่าใช่ไหมฮะปีที่แล้วเนี่ยกับลีสนี่คือ ยอดเยี่ยมมากนะครับไปไปมาๆก็โดนจับทางได้ แล้วก็กำลังแย่อยู่ปีที่สองกับลีดส์ยูไนเต็ดผมมองเลยว่าเขาโดนปลด แยกทางกันแน่นอนไม่ได้โดนปลดเพราะว่าเขามีสัญญาแค่ปีต่อปี fix อยู่แล้วเซ็นสัญญากัน หนึ่งปีครั้ง เพราะฉะนั้นลีดส์เปลี่ยนโค้ชแน่ครับวันนี้เจอราร์ดครับ จะได้โอลิวัตกินกลับมามีแดนนี่อิงส์เกมล่าสุดที่เพิ่งถ่าย พี พี ที วี ไปก็คือนำก่อนและแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่งนะแต่ว่าคือทีมดีขึ้นกว่าดีนสมิธอยู่แล้ว ดาวรุ่งพวกนี้มันคุมง่าย เหมือนกับตอนที่โอเล่มีเมสันกรีนวูดมีแรชฟอร์ดมีมาเซียลนั่นแหละครับ มันก็เลยคุมไม่ยาก ทีนี้แมนยูไนเต็ดครับเอ่อได้ลีเดเลิฟกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องหัวใจ ติดโควิดไปนะครับ ตอนนี้กลับมาฟิตแล้ว แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ทีเนี้ยเชื่อว่า จากที่ทางฝั่งของ ราฟลังนิกพูดเนี่ย เชื่อว่าเขาคงจะต้องใส่ตัวจริงลงหมดนะครับ แต่ผมกำลังตั้งข้อสังเกตว่า โกยังไงก็ต้องให้ดีนเฮนเดอร์สันเป็นนะครับ คือบอลถ้วยก็ต้องให้ดีนเล่นบ้างเพราะเขาก็ระดับดีนะครับ ผมเชื่อว่าเฮนเดอร์สันจะเป็นโกตัวจริงครับ แล้วก็กองหลังเนี่ยก็จะเป็น ไม่แน่นะครับฟิลโจนอาจจะได้ลงต่อได้เพราะกำลังเล่นดีมากเลยนะครับ แล้วเขากำลังแบบมีซีรีส์ของเขาอยู่ ตอนนี้เนี่ยคือกระแสข่าวตามเขาเยอะมากเพราะเขาร้องไห้อะไรด้วยนะฮะก็เป็นดราม่าไปแต่เชื่อว่าฟิลโจนอาจจะได้ลงสนามต่อนะกับราฟาเอลวาราน นะฮะและเด่นแล้วก็เป็นสำรองไปนะครับไตเลสกับดาโลน่าจะกลับเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยผมมั่นใจว่าเฟร็ดจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่มาติชเล่นมาสองเกมนะครับ อาจจะจับคู่กับดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ได้นะฮะแล้วก็เอ่อสี่สองสองสองข้างหน้าก็บรูโน่น่าจะกลับมา หลังจากที่โดน drop ไปนะครับคริสเตียโนโรนัลโดผมว่าลงนะ FA cup ก็สำคัญเหมือนที่ลังนิกบอกครับ ตอนนี้คือ เอฟ เอ เนี่ยมันแย่งกันครับ เชลซีเมื่อวานนี้ถล่มเชสเตอร์ฟิลด์ไหมเชลซีคือหลังจาก ยู ซี อ่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมัน โอกาสมันยากแล้วเขาก็ต้องมาลุ้นถ้วยนี้นะครับ เช่นเดียวกับพวกอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยโหใส่หนักเลยแมนซิตี้เขาตกรอบลีกคัพไงเขาแล้วใส่ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยผมว่าสู้กันสูสีนะครับแล้วอาจจะยิงกันไม่เยอะเพราะต่างคนต่างฝ่ายต่างเล่น ดูเชิงกันนะครับวิลล่าอาจจะบุกแมนยูอาจจะ เอ่อเล่นตั้งโซนแล้วก็สวนกลับ ผมให้แมนยูเข้ารอบได้ด้วยสกอร์แบบ หนึ่งศูนย์ นะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในช่องของเรา SportGuide ครับ